ตอนนี้นะครับมีเหรียญใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ จะ copy ได้ไหม ผมต้องพูดว่า เออ เอา มันล้อเลียนชิบะละกันนะ นะครับ ตัวนี้ชื่อเหรียญ Gaming Shiba นะครับ พุ่ง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ และ เหรียญเนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้มีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Gaming Shiba Army นะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ใช่ชิบะนะ น่าจะเป็นการล้อเลียนนะครับ แต่จุดเน้นของมันเนี่ย ผมว่าไม่มีอะไร นะ ถ้าเปรียบเทียบกับชิบะคือเป็นเหรียญที่ไว้สำหรับเก็งกำไร แต่รูปแบบของมันในการ ที่มันเนี่ยจะมี business model ข้างหลังนะครับ มันมี ecosystem ข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ ที่จะทำให้เหรียญเนี่ยมัน เรื่องของราคาเนี่ยมันน่าจะไปไกลนะครับ วันนี้เหรียญตัวนี้นะครับ Gaming Shiba Army เนี่ยหรือ Gaming Shiba นะครับ ราคาพุ่งถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ดอลลาร์ถึง สิบ ดอลลาร์นะครับ และปริมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ประมาณ สามล้านนะครับ สี่แสนดอลลาร์ประมาณนั้นนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉะนั้นตอนนี้นะครับ เกมนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่นะครับ และก็ตอนนี้ ต้องรอ Qualify นะครับ หรือว่า Verify นะ ผ่านจาก Certic นะครับ ผู้เป็น ผู้ตรวจนะครับ ธุรกรรมบล็อกเชนต่างๆเนี่ยในแพลตฟอร์มของ ของคริปโตนะครับ ในแพลตฟอร์มของบล็อกเชนต่างๆ ว่าโปรเจกต์นี้หรือเหรียญนี้กาวแค่ไหนผ่านหรือเปล่านะครับ ก็หวังให้ผ่านกันนะ ฉะนั้นใครชอบสายเกมนะครับ ก็ต้องมาทางนี้เลยแล้วหวังว่าเกมตัวนี้จะเป็นเกมที่ ดีนะครับ แล้วเป็นเกมที่ ผู้คนเนี่ยน่าจะชอบนะครับ เพราะมันล้อเลียนชิบะนี่นะ ฉะนั้นในเนื้อข่าวเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ แต่จุดเด่นของเกมก็คือ ทำให้เป็น Metaverse นะครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวเกมจริงๆอ่ะน่าจะเสร็จใกล้ๆเคียงกับชิบะเลย นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าแนวโน้มของเกมตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ใครมี ข้อความหรือมีข้อมูลอะไรเพิ่มเกี่ยวกับเหรียญตัวนี้สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ เราก็ฝากทุกคนนะครับที่จะติดตามด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มนะครับ โดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community และเรามีกลุ่มนะครับที่เป็นชิบะด้วย ทักเข้ามาที่เพจนะครับ ผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ นะครับ พอดีผมมีเหรียญนะครับ ที่เป็นต้นน้ำนะครับ เป็นหลักสูตรที่เหรียญต้นน้ำนะครับ ใครอยากเข้ามาเรียนจัดพอร์ตการลงทุนยังไงทำยังไงนะครับ ลงทุนแบบไหนนะครับ ให้น้ำหนักกับเหรียญตัวไหน เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญนะครับ ฉะนั้นลองทักเข้ามาได้นะครับ ที่เพจนะผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ มันเป็นหลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับ ไม่ได้มีแค่เรื่องของ อ่าเรียนอย่างเดียวนะครับ ในวิดีโอคลิปก็จะมี ติดตามภายในกลุ่มด้วย มีการพูดคุยกันทุกเดือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชม ในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วเราก็หวังว่า Gaming Shiba Army ตัวนี้นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ